ปอยเปตสถานการณ์น่าจะเดือดนะคะผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาล่าสุดและขณะเดียวกันมันมีเสียงดังออกมาจากตรงนั้นแล้วมันมีกลุ่มควันออกมาจากตึกตรงปอยเปตด้วยค่ะ มันมีแสงไฟค่ะออกมาจากช่องของตึก แล้วคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะบอกเฮ้ยหมอบหมอบหมอบลงหมอบลงอาร์มี่มาริทีรีฟอนรายงานว่าทหารกัมพูชาใช้ตึกแห่งหนึ่งที่อยู่ในปอยเปต เป็นสถานที่ในการยิงอาวุธโจมตีทหารไทยและถ้าเราได้ยินเสียงเฮ้ยหมอบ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 แสดงว่ายังมีคนที่เป็นพลเรือนอยู่ตรงนั้นนะคะเขาเลยตะโกนบอกให้หลบกันหลบกันอีกภาพหนึ่งตรงมุมข้างล่างอ่ะคนก็เลยวิ่งหนีเสียงปืนกันออกมา
อืม
เนี่ยเขาก็หอบกระเป๋าแล้วก็วิ่งกันออกมาหมดเลยอะค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่แบบพอบอกพอบอกเมื่อกี้ว่าหมอบหมอบหมอบแล้วมันน่าจะหมอบไม่ไหวแล้วอะก็เลยตัดสินใจลงมาข้างล่างดีกว่า
ครับ อืม อ๋อ นั่นหมายความว่าเขมรใช้ตึกทางฝั่งปอยเปตเป็นจุดซุ่มยิง ทหารไทยและคนไทย เพราะปอยเปตกับฝั่งอรัญญประเทศมันห่างกันนิดเดียว
มันตรงข้ามกันพอดีเลย
โอ้
อ๋อ
โอ้ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานแต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับตอนนี้ภาพมันชัดเลยและรายงานล่าสุดบ้านของประชาชนคนไทยตรงฝั่งสระแก้วเละไปแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดหลังนะครับติดตามบรรยากาศสดๆตอนนี้กับคุณโป้งสุวิพัฒน์ไทยเขียวเชิญครับ
ครับ
เสียงปืนใหญ่ยังคงดังขึ้นอย่างดุเดือดตลอดช่วงสายที่ผ่านมานะครับและล่าสุดทีมข่าวได้รับการยืนยันแล้วว่าขณะนี้มีบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายแล้วนะครับกว่าเจ็ดหลังจากการที่กัมพูชาระดมยิงปืนใหญ่และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในพื้นที่ตลอดช่วงหัวค่ำขออภัยครับตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายตลอดแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับหลังมีการยืนยันแล้วว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้มีบ้านเรือนกว่าเจ็ดหลังคาเรือนนะครับที่ได้รับความเสียหายโดยแบ่งเป็นบ้านดอนหลุมห้าหลังนะครับบ้านโนนหมากมุ่นหนึ่งหลังและบ้านหนองยาแก้วหนึ่งหลังนะครับซึ่งใน หลังหนึ่งในหลังที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะครับก็พบว่าบ้านนะครับถูกไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนนี้นะครับเหลือเพียงซากที่ถูกไฟลุกไหม้จนลาบไปหมดครับและแม้เจ้าหน้าที่นะครับจะสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ขณะนี้นะครับก็ยังมีควันลอยขึ้นและเหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณโดยรอบส่วนบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันนะครับก็พบว่าแรงของระเบิดนะครับยังทำให้กระจกได้รับความเสียหายและแตกหล่นอยู่ตามพื้นนะครับเป็นจำนวนมากอีกทั้งบริเวณบริเวณกำแพงนะครับก็จะเป็นรูพรุนหลายจุดด้วยกันและขณะเกิดเหตุยังโชคดีที่ไม่มีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่และได้รับบาดเจ็บครับ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเราต้องสูญเสียทหารกล้าหนึ่งนายนะครับได้แก่สิบเอกกัมปนาททองแสงที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านคลองแผงนะครับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วซึ่งหลังจากนี้นะครับทางกองทัพภาคที่หนึ่งก็จะดูแลในเรื่องของการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรตินะครับและดูแลในเรื่องของสิทธิ์ต่างๆให้กับครัวอย่างให้กับครอบครัวอย่างครบถ้วนต่อไปครับ คุณผู้ชมครับขณะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับต้องบอกว่าเสียงปืนใหญ่ในแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วและก็พื้นที่ใกล้เคียงยังคงดังสนั่นในพื้นที่นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับก็ได้มีการห้ามให้ไม่ให้ชาวบ้านนะครับอพยพ เข้ามาในพื้นที่ตอนนี้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วขณะนี้ครับ
ขอบคุณนะครับน้องโป้งสุวิพัฒน์นั่นหมายความว่าตอนนี้นะฮะ คลองแผง อรัญญประเทศหนองยาแก้วแล้วก็ที่โคกสูงรวมไปถึงในพื้นที่เนี่ยตาพระยาไม่ปลอดภัยทั้งหมดเลย นี่คือน่าตกใจนะฮะแล้วอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังไปว่าตรงโซนแถวฝั่ง บ้านเราเนี่ยแถวคลองแผงมันเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ราบเรายึดได้ก็จริงแต่เราไม่สามารถที่จะวางกำลังทหารประจำการทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เพราะมันเป็นที่โล่งเป็นที่ราบเป็นที่โล่งเป็นชุมชนพอเราวางกำลังปั๊บเขมรยิงปืนใหญ่ปืนคอแล้วก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มเข้ามาจากแนวหลังทำให้ทหารไม่ปลอดภัยแล้วนี่คือล่าสุดพลีชีพอีกหนึ่งนายเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนนะฮะแล้วถามว่า อาเซียนที่อยากจะมาคุย ยกประเด็นไทยเขมรมาคุยกันหลักๆเลยคือวันพรุ่งนี้เนี่ย จะไปบอกเขมรไหม ล่าสุดทหารไทยสังเวยไปอีกหนึ่งนะครับแล้ววันนี้คุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางไปถึงกัวลาลัมเปอร์แล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษจะคุยกันเรื่องไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะแล้วครั้งนี้มีพลเอกณัฐพงษ์เพลาแก้ว รองเสนาธิการทหารเป็นผู้แทนกองทัพไทยร่วมคณะไปด้วยนี่คือขบวนของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ รวมไปถึงคณะของตัวแทนจากกองทัพนะครับที่เข้าไปในโรงแรมที่พักเรายืนยันหลักการของเราชัดเจน ถ้าจะหยุดยิงเขมรคุณต้องประกาศหยุดยิงก่อน ประเทศต่างๆเนี่ยที่ว่าเป็นมหามิตรไม่ต้องมาบอกให้เราหยุดยิงไปบอกให้เขมรให้เขมรประกาศมาก่อนว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ แล้วต้องหยุดยิงจริงๆและต้องร่วมมือเก็บกู้วัตถุระเบิดอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นตราบใดที่เขมรคุณไม่เป็นลูกผู้ชายไม่แอนอกรับว่าจะหยุดยิงและไม่รับผิดชอบต่อการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ทหารไทยเสียขาไปแปดนายไม่ต้องมาคุย ไม่มีประโยชน์เพราะคุยไปที่ผ่านมาเราประท้วงเนี่ย เอกสารประท้วงเนี่ยเป็นตั้งเลยเขมรทำไหม ข้อตกลงเจรจามีท่าน พ่อใหญ่ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐมีอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียเซ็นลงนามเป็นสักขีพยานเขมรเคารพคุณทั้งสองประเทศไหมก็ไม่เพราะฉะนั้นวันนี้เขมรต้องแอนอกประกาศก่อนว่าคุณจะหยุดยิงเมื่อไหร่และคุณจะรับผิดชอบการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งเป็นการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศยังไงบ้าง
โอ้โห เดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะคะว่าท่าทีของกัมพูชาจะเป็นอย่างไร เพราะว่าการขึ้นพูดเนี่ยเขาขึ้นก่อนด้วย เพราะว่าเรียงลำดับตามตัวอักษร
อืม
มาดูคนนี้ดีกว่าค่ะ พูดออกมาเฉยเลย วิเคราะห์สมรภูมิเนินสามห้าศูนย์ตรงจังหวัดสุรินทร์นะคะ บักบอย บักบอยบอกว่าทหารเขมรเนี่ยแค่ถอยลงมาตั้งหลักเท่านั้น ที่ทหารไทยสามารถเข้ายึดได้ เพราะว่ามีเครื่องบินช่วย คนเห็นคลิปแล้วเข้าไปคอมเมนต์เต็มเลย
อืม
คำพูดมากมายความหมายคือแพ้
เออ
อืมแต่เขาบอกเขาแค่ถอยลงมาตั้งหลักไม่ใช่เหรอแล้วล่าสุดเจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋สายโหดจวกยับเลยบอยไม่จบใช่ไหมแพ้ไม่เป็นใช่ไหมลองดูเจ๊เอ๋นะฮะต่อกับบักบอยว่ายังไง
ไม่เป็นเหรอ ยอมรับไม่ได้เหรอ กูจะใช้ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามทับบกทัพเรือทัพอากาศ ก็เรื่องของกูสรุปเขมรแพ้สามห้าศูนย์ของคนไทย จบนะ ไอ้ คือไม่จบแพ้ไม่เป็นเป็นอะไร เนี่ยหัวมึงเนี่ยเอาเกิดมาพร้อมชาติหน้าเหรอ มึงอยากจะรู้ว่าเป็นของใครทำดีที่สุดแล้ว นอนฟันขาวแหงอยู่น่ะ มาเก็บไปด้วยค่ะ เหม็นเนาะกูเป็นห่วงทหารกูไม่ใช่อะไร มึงอะต้องเจอกับกูถึงจะสูสีกับคนอื่นหนึ่งมึงเข้ากันไม่ได้หรอก คือกูก็ มีคนส่งให้ดูว่าไอ้คลิปไอ้บอยนู่นนี่นั่น เป็นอะไร แพ้ไม่เป็นไอ้ยี่ ข้องใจ ตัวตัวเลย ตัวตัวเลยกับกูอ่ะมึงกับกูอ่ะนัดมาเลย ไอ้ ปากเนี่ยคิ้วเนี่ย มึงทำไมไม่เติมมาให้เต็มเต็มวะคิ้วน่ะ ถ้ามึงเติมเต็มไม่ได้
แม่ พี่เอ๋แกก็เดือดจริงๆเพราะเจอบอยแพ้ไม่เป็นอ๋อวันนี้เนินสามห้าศูนย์เขาแค่ถอยลงไปตั้งหลัก ถอยลงไปตั้งหลักเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าแค่ตั้งหลักเฉยๆแปลว่าจะเตรียมกลับขึ้นมาใหม่ใช่ไหมงั้นเราต้องถล่มให้ราบใช่ไหมหรือต้องให้มันไปทั้งภูเขาเลย <laughs> บักบอยพูดมา